ดังนั้นแผ่เมตตาก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน นะโยมต้อง ละอกุศลห้าอย่างได้ นะ นิวรณ์ห้ามีกามฉันทะพยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา นะ พระองค์บอกเปรียบเหมือนบุรุษที่มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด นะ ในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกัน เวลาเป่าสังและเสียงนี่มันวิ่งไปทางทิศเหนือทิศใต้ทางเดียวไหมมันกระจายไปทุกทิศทางใช่ไหมเหมือนกัน เหมือนลักษณะของการทำความรู้สึกประกอบด้วยเมตตามันก็แผ่ไปทุกทิศทางเหมือนกันเหมือนเสียงสังที่เป่าไป นะ และการจะทำได้ต้องมีกำลัง นะ มีกำลังกำลังของจิตที่จะทำได้คือละนิวรณ์ห้าให้ได้ นะ อานิสงส์การแผ่เมตตาจะมี สิบเอ็ดประการนะ มีหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข นะไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ นะเทพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้น นะ มีสีหน้าผุดผ่องนะจิตตั้งมั่นด้วยรวดเร็ว นะ <coughs> ถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปเนี่ยจะไปบังเกิดในพรหมโลก นะ นี่ก็เป็นอานิสงส์ที่เจ้าตัวเนี่ยได้ นะ การแผ่เมตตาพระองค์บอกแม้ชั่วเวลาสูดดมของหอม มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลห้า นะ เรารักษาศีลห้าเนี่ย แต่แผ่เมตตาชั่วสูดดมของหอมแป๊บเดียวเนี่ย มีอานิสงส์มากกว่า บางทีจะไป ปนกันกับการอุทิศบุญกุศล การอุทิศบุญเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้น้อย นะได้ผลไม่มากแต่การแผ่เมตตาเนี่ยได้ผลมากกว่าเยอะเทียบกันไม่ได้ นะ แต่คำแต่งใหม่ไปแต่งการอุทิศบุญให้มีผลมากเอง พวกเราก็เลยมุ่งสนใจในเรื่องการอุทิศบุญกุศล ซึ่งสัตว์ทำกรรมใดไว้เนี่ยดีก็ตามชั่วก็ตามสัตว์จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆไม่ใช่รับผลของคนอื่น นะ ถ้าคนอื่นทำให้แล้วได้ แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย พระศาสดามีบารมีมากที่สุดผู้เจ้าทำให้พวกเราพร้อมหมดแล้ว นะ พวกเราไม่ต้องทำเอง นะอืมแต่จริงๆพวกเราทุกคนต้องทำเอง นะอืม